สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวสรนินวันวีรกุล นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพะเยา ในวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับระบบคำร้องขอเอกสารกพ 7 ผ่านระบบออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพะเยา เป็นอย่างไรบ้างนั้น ขอเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จะมาขอยืมกพ7ไปทำสำเนาค่ะ
ได้ครับรบกวนขอเอกสารการยืมครับผม คุณครูครับ คุณครูทราบหรือไม่ว่าปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ได้จัดทำระบบคำร้องขอเอกสารกพ7ทางออนไลน์แล้วนะครับ ผู้ที่ต้องการสำเนากพ7สามารถยื่นคำร้องผ่านระบบออนไลน์ได้ครับผม
อ๋อ ดีมากๆเลยค่ะ งั้นครั้งหน้าก็สามารถมารับเอกสารได้เลยใช่ไหมคะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์สพมพะเยา www.sesapy.go.th ขั้นตอนที่ 2 คลิก ระบบคำร้องขอเอกสารกพ7ที่เมนู e-service ต่อจากนั้นคลิกแบบฟอร์มคำร้องขอกพ7และกรอกแบบข้อมูลให้ครบถ้วน ติดตามสถานะการดำเนินการได้ที่เมนูรอดำเนินการ เมื่อสถานะการขอเปลี่ยนเป็นดำเนินการแล้ว สามารถติดต่อขอรับเอกสารได้ที่กลุ่มบริหารงานบุคคล อย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชน มาแสดงตัวตนต่อเจ้าหน้าที่ในวันรับเอกสารด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับระบบคำร้องขอเอกสารกพ 7 ผ่านระบบออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพะเยา สะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา อย่าลืมมาใช้บริการระบบคำร้องขอเอกสารกพ 7 ผ่านระบบออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพะเยากันนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บริการถูกต้อง รวดเร็ว มีจิตบริการ ทำงานเป็นทีม